It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
สวัสดีครับ ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะครับ วันนี้คุณผู้ฟังได้มานั่งดื่มกาแฟแก้วที่ หกร้อยสิบสอง กับผม อาร์ม สุพิชัย คณะช่างครับ บรรยากาศช่วงนี้กลับมาคึกคักอีกแล้ว เพราะว่าน้องๆนักเรียนเนี่ยเปิดเทอมกันเป็นที่เรียบร้อยละ ทำให้ผมนึกย้อนเหตุการณ์กลับไปช่วงวัยเด็กเลยครับ คุณผู้ฟังเคยเป็นไหมครับที่ตื่นเช้าขึ้นมา และเราก็หยิบเสื้อผ้ามาใส่อย่างมั่นใจ แล้วพอไปถึงโรงเรียนปุ๊บ ก็ต้องแปลกใจครับ เพราะว่าเฮ้ยทั้งโรงเรียนไม่มีใครใส่ชุดลูกเสือหรือเนตรนารีมาเลย และเราเป็นคนเดียวที่แต่งชุดมาอย่างเต็มยศเลย ตอนนั้นคุณผู้ฟังรู้สึกอย่างไรบ้างครับ ผมเชื่อว่าความรู้สึกแรกที่ทุกๆคนต้องเกิดขึ้นแน่นอนเลยก็คือคงรู้สึกอายใช่ไหมครับว่าโอ้โหแต่งมาอยู่คนเดียวเลย และความรู้สึกถัดๆไปเนี่ยน่าจะเป็นความรู้สึกของความไม่เข้าพวก เลือกก็ไม่รู้เลยว่าเอ๊ะจะทำตัวอย่างไรถูกดี หากเรากลับมามองในบริบทขององค์กรนะครับ นี่อาจจะเป็นความรู้สึกแบบเดียวกันกับที่พนักงานใหม่เนี่ยเข้ามาในองค์กรไม่รู้ทิศรู้ทางว่าองค์กรนี้เป็นอย่างไร ไม่รู้ว่าเขามีวิธีปฏิบัติอย่างไร รวมไปถึงกลุ่มพนักงานดั้งเดิมครับที่อยู่มานานแล้ว แต่พอไปถามว่า เอ๊ะ องค์กรนี้เขามีวัฒนธรรมเขามีค่านิยมอย่างไรเนี่ย ก็กลับตอบไม่ได้ แล้วก็ไม่รู้ว่าคืออะไร ผมว่าเขาก็คงรู้สึกแบบเดียวกับเด็กนักเรียนคนนั้นเหมือนกันครับ คำว่า Core values เนี่ยคือสิ่งที่องค์กรให้คุณค่ามันเป็นความเชื่อพื้นฐานที่กำหนดทิศทางการดำเนินงานขององค์กรครับ และมันก็ยังเป็นเหตุผลเบื้องหลังทุกสิ่งที่คุณลงมือทำด้วย และยังเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงไปสู่วัฒนธรรมองค์กรอย่างเป็นรูปธรรมเป็นชุดพฤติกรรมอีกด้วยครับ คำถามที่ผมสนใจมากๆเลยก็คือ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะครับ ว่าพนักงานของเราเนี่ยมีความเข้าใจหรือมีความเห็นที่ตรงกันเมื่อเราพูดถึงคำว่าค่านิยมหลักขององค์กร เรื่องราวที่ผมหยิบมาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของเจ็ดสัญญาณเตือนว่าพนักงานของเราไม่เข้าใจค่านิยมหลักขององค์กรครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะครับ ข้อที่หนึ่ง การตัดสินใจและพฤติกรรมไม่สอดคล้องกับทิศทางขององค์กร ค่านิยมหลักขององค์กรหัวใจสำคัญเลยก็คือมันช่วยเป็นตัวกำหนดวิธีปฏิบัติของพนักงานครับเมื่อพนักงานไม่เข้าใจค่านิยมองค์กรของเรา ก็มีแนวโน้มฮะว่าจะนำไปสู่การตัดสินใจแล้วก็พฤติกรรมต่างๆเนี่ยที่ไม่สอดคล้องกับทิศทางโดยรวมขององค์กร ยกตัวอย่างเช่นนะครับหากองค์กรของเราให้คุณค่ากับคำว่านวัตกรรม แต่ผู้นำหรือผู้จัดการของเราเนี่ยกลับมีวิธีพูดหรือวิธีปฏิบัติที่มักจะปฏิเสธแล้วก็ปิดกั้นอยู่เสมอเวลาพนักงานเสนอไอเดียใหม่ๆหรือพยายามที่จะชวนกันคิดนอกกรอบเนี่ยครับ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามมาเลยก็คือแน่นอนพนักงานย่อมสับสนครับแล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้ตกลงฉันเสนอได้หรือเสนอไม่ได้เขาเปิดรับความคิดใหม่ๆหรือไม่เปิดรับกันแน่ วิธีแก้ไขเลยก็คือผู้นำหรือผู้จัดการก็ควรต้องเป็นแบบอย่างของการนำค่านิยมหลักขององค์กรเนี่ยมาใช้พูดทำหรือตัดสินใจเรื่องต่างๆภายในองค์กรอยู่อย่างสม่ำเสมอครับรวมไปถึงการที่ยกย่องชมเชยหรือบอกเล่าเรื่องราวความสำเร็จของพนักงานที่มักจะนำค่านิยมองค์กรไปปฏิบัติด้วยครับ ข้อที่สองขาดการสื่อสารแบบเปิดเผยและความโปร่งใส การสื่อสารแบบเปิดเผยมีความสำคัญอย่างมากเลยฮะต่อการสร้างความไว้วางใจภายในองค์กรหากพนักงานของเราเนี่ยกำลังรู้สึกว่าตนเองถูกปิดบังเรื่องต่างๆภายในองค์กรเช่นเหตุผลของการตัดสินใจแบบนี้หรือทิศทางขององค์กรเป็นแบบไหนมันก็ยากครับที่เราจะทำให้พนักงานเชื่อมโยงตัวเขาเข้าไปสู่ค่านิยมขององค์กรครับตัวอย่างเช่นองค์กรที่เน้นในเรื่องของความซื่อสัตย์แต่ผู้บริหารเนี่ยกลับหลีกเลี่ยงที่จะกล่าวถึงการละเมิดจรรยาบรรณอะไรบางอย่างภายในองค์กรเนี่ยการขาดความโปร่งใสเหล่านี้ครับมันก่อให้เกิดความไม่ไว้วางใจทำให้พนักงานสงสัยว่าเอ๊ะตกลงองค์กรมุ่งมั่นจริงใจกับคำว่าความซื่อสัตย์ที่เป็นค่านิยมของเราอยู่หรือเปล่า วิธีแก้ไขเลยนะครับก็คือการส่งเสริมการสนทนาแบบเปิดเผยครับรวมไปถึงการเปิดรับข้อเสนอแนะจากทุกระดับในองค์กรการเปิดให้มี session แบบถามตอบเป็นประจำเพื่อให้ผู้นำเนี่ยสามารถมาเป็นคนตอบแล้วก็คลายกังวลของพนักงานและแสดงความโปร่งใสที่ตั้งใจและมุ่งมั่นจะก่อให้เกิดขึ้นได้ครับ ข้อที่สาม อัตราการลาออกของพนักงานสูงขึ้น พนักงานที่ไม่รู้สึกมีส่วนร่วม แล้วก็ไม่ได้รู้สึกผูกพันกับเป้าหมายหรือวิสัยทัศน์ขององค์กรนะครับ ก็ไม่แปลกใจหรอกครับ ที่เขาจะมองหาองค์กรอื่นๆ ที่มันแมทช์กับเขามากกว่า และยิ่งพนักงานไม่ได้เข้าใจ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องปฏิบัติตามค่านิยมองค์กรอย่างไรเนี่ย ก็ง่ายมากเลยครับ ที่เขาจะตัดสินใจลาออก สถิติหนึ่งของการศึกษาของ Deloitte นะครับ เขาพบว่าบริษัทที่มีวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่งเนี่ย สามารถลดอัตราการลาออกได้ถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ฉะนั้นวิธีแก้ไขในข้อนี้ก็แน่นอนก็ต้องย่อมสร้างความมีส่วนร่วมความเป็นส่วนหนึ่งกับพนักงาน พยายามจัดโปรแกรมที่มีการยกย่องเชิมเชยให้รางวัลแก่พนักงานที่เป็นแบบอย่างของการนำค่านิยมขององค์กรไปปฏิบัติใช้ครับ ข้อที่สี่ การทำงานแบบไซโลและการขาดความร่วมมือ ค่านิยมหลักขององค์กรเนี่ยเขามักจะมุ่งเน้นไปที่การทำงานร่วมกัน การทำงานเป็นทีมใช่ไหมครับ เมื่อพนักงานไม่เข้าใจ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าบทบาทของตนเองเนี่ยมีความสำคัญต่อเป้าหมายขององค์กรอย่างไร ไอ้ความรู้สึกหรือ mindset อะไรแบบนี้มันก็ย่อมเป็นอุปสรรคต่อการสร้าง collaborative culture อย่างมากเลยฮะตัวอย่างเช่น หากสมมุติองค์กรของเราเนี่ยให้คุณค่าในเรื่องความร่วมมือ แต่ในองค์กรกลับมีโครงสร้างแผนก มีกฎระเบียบในการทำงานที่เคร่งครัด แล้วก็มีข้อจำกัดมากมายเลยในการทำงานแบบข้ามสายงานเนี่ยต่างๆเหล่านี้ฮะ มันก็ทำให้พนักงานเนี่ยพลาดโอกาสที่จะได้เรียนรู้ได้มุมมองใหม่ๆจากแผนกอื่นๆวิธีแก้ไขเลยก็คือ ก็อาจจะต้องทำลายกำแพงการทำงานแบบไซโล หรือการทำงานแบบแยกส่วนไปนะครับ แล้วก็ส่งเสริมให้เกิดโครงการความร่วมมือ การปฏิสัมพันธ์ การแบ่งปันข้อมูลอะไรต่างๆในองค์กรมากขึ้น ข้อที่ห้า ลูกค้าร้องเรียนและเกิดปัญหาในการบริการ หากค่านิยมหลักขององค์กรเราเนี่ยมุ่งเน้นไปที่การบริการลูกค้าแต่พนักงานของเราเนี่ยดันขาดความกระตือรือร้น อาจจะส่งผลกระทบโดยตรงเลยนะครับ ต่อประสบการณ์ของลูกค้าเวลาที่เขาเข้ามาใช้บริการในองค์กรของเรา การศึกษาชิ้นหนึ่งของ พี ดับเบิลยู ซี เนี่ยพบเลยฮะว่า เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้าเนี่ยกล่าวว่าประสบการณ์ที่ตนเองได้รับจากงานบริการเนี่ยมีอิทธิพลอย่างมากเลยต่อการตัดสินใจซื้อของตัวเขา วิธีแก้ไขในข้อนี้เลยนะครับ ก็ต้องพยายามเชื่อมโยงค่านิยมหลักขององค์กรเข้าไปในการฝึกอบรมหรือเทรนนิ่งในเรื่องของการบริการลูกค้ากับพนักงานอยู่เป็นสม่ำเสมอครับ แล้วก็ควรที่จะมีระบบการประเมินผลการปฏิบัติงาน รวมถึงการให้อำนาจบางอย่างแก่พนักงานในการตัดสินใจหน้างาน เพื่อจะส่งเสริมประสบการณ์ของลูกค้าให้ดีขึ้นไปอีกครับ ข้อที่ หก กำลังใจและความผูกพันของพนักงานต่ำลง พนักงานที่ไม่เข้าใจค่านิยมหลักขององค์กร ก็มีแนวโน้มเลยฮะที่เขาจะขาดแรงจูงใจและแรงบันดาลใจในการทำงาน ซึ่งนำไปสู่ขวัญกำลังใจที่ตกต่ำ productivity ที่ลดลง รวมถึงความรู้สึกผูกพันที่ขาดหายไปครับ สถิติการศึกษาหนึ่งจากแกลลอปนะครับพบว่าพนักงานเนี่ยที่มีส่วนร่วมหรือมีความรู้สึกผูกพันกับองค์กรสูงเนี่ยส่งผลต่อการเพิ่มขึ้นของ productivity และผลกำไรมากถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยครับ วิธีแก้ไขของข้อนี้ก็คือ องค์กรก็ควรที่จะต้องสื่อสารวิสัยทัศน์ และก็พันธกิจขององค์กรให้พนักงานรับรู้อยู่สม่ำสม่ำเสมอครับ แล้วก็เน้นย้ำว่าบทบาทของแต่ละคนเนี่ยมีส่วนช่วยองค์กรในภาพรวมได้อย่างไร ส่งเสริมให้พนักงานมีส่วนร่วมเข้าร่วมในโครงการต่างๆที่สอดคล้องกับค่านิยมขององค์กร เพื่อสร้างความรู้สึกเป็นเจ้าของ และมีจุดมุ่งหมายเดียวกับองค์กรครับ ข้อที่ เจ็ด เกิดความยากลำบากในการดึงดูดบุคลากรที่มีความสามารถหรือ talents ต้องบอกว่าตลาดการแข่งขันแย่งชิงผู้สมัครงานในปัจจุบันเนี่ยสูงมากๆเลยนะครับ และผู้สมัครงานหลายคนก็เริ่มให้ความสำคัญกับบริษัทที่มีวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่ง และก็สอดคล้องกับค่านิยมส่วนตัวของพวกเขาครับ ดังนั้นหากองค์กรของเราค่านิยมไม่ชัดเจน ไม่รู้เลยว่าจุดไหนคือจุดที่ให้ความสำคัญ ไอ้อะไรเหล่านี้ฮะมันย่อมส่งสัญญาณเชิงลบไปยังผู้สมัครงานต่างๆที่มีศักยภาพสูงครับ และก็เป็นเรื่องยากมากเลยที่จะดึงดูดคนเก่งๆเข้ามาสู่องค์กรของเรา วิธีแก้ในข้อนี้นะครับ เราอาจจะต้องสร้างการเชื่อมโยงให้เพิ่มมากขึ้น พยายามประยุกต์ค่านิยมหลักเนี่ยขององค์กรเนี่ยเข้ามาในวิถีชีวิตในการทำงานในระบบการทำงานมากขึ้นครับ ก็ครบถ้วนทั้ง เจ็ด ข้อแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอทบทวนอีกครั้งนะครับว่าทั้ง เจ็ด ข้อเนี่ยมีสัญญาณเตือนเรื่องอะไรบ้าง สัญญาณเตือนที่หนึ่งเลยก็คือการตัดสินใจและพฤติกรรมของพนักงานเริ่มไม่สอดคล้องกับทิศทางขององค์กร ข้อที่สอง ขาดการสื่อสารแบบเปิดเผย ข้อที่สาม อัตราการลาออกของพนักงานสูงขึ้น ข้อที่สี่ มีการทำงานแบบไซโล แล้วก็ขาดความร่วมมือกันของแผนกหรือข้ามสายงาน ข้อที่ห้า ลูกค้าร้องเรียนแล้วก็เกิดปัญหาในบริการมาก ข้อที่ หก กำลังใจและความผูกพันของพนักงานลดต่ำลง และข้อสุดท้ายครับ เกิดความยากลำบากครับในการดึงดูดบุคลากรที่มีความสามารถสูงเข้ามาสู่องค์กร ต้องบอกว่าเจ็ดสัญญาณนี้เป็นเจ็ดสัญญาณที่คุณผู้ฟังสามารถนำไปสังเกตในองค์กรของเราได้นะครับ และหากพบเห็นสัญญาณเตือนต่างๆเหล่านี้ นี่อาจจะถึงเวลาแล้วที่เราอาจจะต้องกลับมาทบทวนค่านิยมหลักขององค์กร กลับมาทบทวนวิธีการสื่อสารในองค์กรของเรา รวมไปถึงการกลับมาดูด้วยครับว่า เอ๊ะ ผู้นำผู้จัดการของเราเนี่ยเป็นแบบอย่างของการนำค่านิยมองค์กรมาใช้อยู่หรือเปล่า คุยกันไปอย่างอัดแน่นเลยครับ กาแฟของผมหมดแก้วพอดีเลยครับ อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามวัฒนธรรมองค์กรยังไงก็เกิดขึ้นอยู่ดีครับ ทำไมเราไม่มาสร้างวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราอยากเห็นกันล่ะครับ สวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.